ใบเตยกลับมาแล้วช้อปแบรนด์เนมภูมิใจนำเสนอใบเตยอาร์สยาม เปิดคลังกระเป๋าเสื้อผ้าแบรนด์เนมบางอย่างมีแค่หนึ่งชิ้นในไทย เป็นที่รู้กันดีว่านักร้องสาวลูกทุ่งนุ่งสั้นใบเตยอาร์สยามนั้นก็เป็นอีกคนที่ชื่นชอบการแต่งตัว และรักในการช้อปปิ้งเป็นชีวิตจิตใจและล่าสุดใบเตยใจอ่อนยอมให้เปิดคลังแสงกระเป๋าแบรนด์เนมสุดหรูที่บางรุ่นมีแค่ไม่กี่ใบในประเทศไทย ในรายการพังตู้ ซึ่งความเวอร์วังและชอบกระเป๋าแบรนด์เนมของใบเตยอาร์สยามทำเอาพิธีกรสาวแจ็คกี้ชาคลีนถึงกับตะลึงและกรีดร้องในความมีชีวิตหรูเลิศของใบเตยอีกด้วย ซึ่งใบเตยได้เล่าถึงการเป็น วี วี ไอ พี ของทุกแบรนด์ให้ฟังว่าหากเป็น วี วี ไอ พี ก็จะได้ดูของใหม่ๆก่อนใครได้ซื้อก่อนเวลาไม่สบายหรือเทศกาลใดๆ เซลล์ก็จะส่งของขวัญมาให้ตลอด กว่าจะได้เป็น วี วี ไอ พี แต่ละแบรนด์ ก็ไม่เหมือนกัน บางแบรนด์ก็ช็อป สิบห้า ล้านต่อปีถึงจะได้รับของขวัญ ตอนซื้อไม่คิดว่าจะถึง แต่พอได้ของขวัญถึงกับตกใจ ว่าซื้อขนาดนี้เลยเหรอ ก่อนที่แจ็คกี้จะรีบพูดทันทีว่าจะไม่ถึงได้ยังไง คุณพี่ช้อปปิ้งต่อเดือนไม่ต่ำกว่า ห้า ล้านบาท ใบเตยอาร์สยามอธิบายให้ฟังต่อว่า ถ้า วี วี ไอ ซี บางแบรนด์ต้องซื้อ ห้าแสน ขึ้นไป บางแบรนด์ต้อง สองจุดสี่ ล้าน คนที่เขาซื้อเขาซื้อวันละ สิบ ล้านนะ อย่างที่ใบเตยซื้อคือเป็นแค่ลูกๆตัวเล็กๆ ส่วนกระเป๋าที่ใบเตยมีก็จะเป็นใบที่มีไม่ถึง สิบ ใบในประเทศไทย เพราะชอบสะสมของที่เป็นของแรร์มีกระเป๋ารุ่นที่ลิซ่าแบล็คพิงค์ถือก็หายาก ซื้อมาเพราะเรียบดี มีเข้ามาที่ไทยแค่ สาม ใบเท่านั้น และอีกแบรนด์หนึ่งที่ใบเตยภูมิใจสุดๆ เป็นกระเป๋ารุ่นแรที่หายากมากๆ มีในไทยแค่ใบเดียวเท่านั้น เป็นคริสตัลทั้งใบกระเป๋าแบรนด์เนมที่เห็นแค่ส่วนหนึ่ง เพราะขายไปเยอะมากขายเป็นร้อยใบแล้ว ส่วนใบที่แพงที่สุดคือราคา สองจุดห้า ล้านบาท และมีแค่ สิบ ใบในไทยก็เหนื่อยอยู่กว่าจะได้มา แม่ก็คือแม่ส่องของแบรนด์เนมที่ใบเตยสยามช้อปปิ้งชุดใหญ่ล่าสุด ล่าสุดแม่ใบโพสต์สตอรี่อินสตาแกรมแอดใบเตยอาสยาม เป็นภาพที่เข้าช็อปแบรนด์เนม มีทั้งเครื่องประดับต่างหูกระเป๋าอีก สาม ใบพร้อมข้อความระบุว่า ซื้อมาขายไป อีโมจิ หัวใจสีแดง